ดี
คุณพ่อคุณแม่ไม่รู้จะทำยังไงอ่ะ
จ้า สวัสดีจ้าเจออีกแล้ว
หลังจากที่ลูกประสบอุบัติเหตุแบบนี้นะครับเนี่ยพยายามจะตั้งสติปลุกลูกให้ตื่นขึ้นมาแบบนี้
ไปเก็บของหนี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 
เหตุการณ์ตี
หนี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 ออกจากตรงนี้ให้ไวที่สุดเร็ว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 
3 เองนะครับคุณผู้ชมครับ ทางตำรวจเขาไปตรวจสอบเลยเพราะว่ามันมีเหตุอุบัติเหตุ
เร็ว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 
มอเตอร์ไซค์ชนกันแบบประสานงานเลยนะฮะและมีผู้เสียชีวิตด้วย เป็นจุดทางวงแหวนกาญจนามุ่งหน้าบางปะอินนะครับ
อืม
ถนนเสรีไทยเนี่ยนะฮะถนนกว้างมาก 4 เลนใครเคยผ่านไปตรงนั้นที่จะเป็นทางด่วนตัดมาจากมอเตอร์เวย์
ค่ะ
โอ้จี
นะแล้วก็มุ่งหน้าที่จะไปรามอินทราไปบางปะอินตรงเนี้ย เราไปเห็นผู้เสียชีวิตผู้ชาย2 คนคุณผู้
เห็นไหมน่ะตายอ่ะ
เออเห็นแล้ว
ชมครับอายุเพียงแค่17 ปี
โอ้
ชื่อว่าอภินันท์อีกคนหนึ่งอายุ 15 เอง
เฮ้ย
อืม
เพิ่งใช้นายเลย
ค่ะ
ชื่อนายฟารุกเนี่ยนะครับสภาพทั้งคู่ก็คือมีบาดแผลเต็มไปหมดเลยตามร่างกาย
เฮ้ย
และสภาพของมอเตอร์ไซค์ของน้องทั้งสองคนเนี่ยนะครับด้านหน้าคือรอยพังยับเยิน
เราเข้ามาห้องนี้ก่อน
นะฮะห่างกันแบบประมาณแค่3 เมตรรถมอเตอร์ไซค์2คันจอดกองแรงขนาดถังน้ำมันเครื่องแตกนะครับ และไม่สวมหมวกกันน็อกด้วยนะฮะ นอกจากนี้ยังมีผู้บาดเจ็บอีกคนหนึ่งถูกส่งไปโรงพยาบาลนพรัตนราชธานี
เพื่อนกูไปไหนวะเนี่ย กูเข้ามาในห้องแล้วเนี่ย
เหตุการณ์มันเป็นยังไงจะเล่าให้ฟังครับคุณผู้ชมครับ ผู้เสียชีวิตทั้งสองคนกับเพื่อนๆเนี่ยรวมกลุ่มกันมาประมาณ 15-20 คนได้ ดึกๆนะตี 3แบบเนี้ยประลองความเร็ว
สวัสดีเพื่อน ไหนเพื่อนเก็บของแล้วหรอไปเพื่อนไปเราเดินหนีกัน
ถนนมันว่างนะฮะ ขี่ย้อนสอนครับอีกคันหนึ่งวิ่งในเลนทางด่วนอีกคันหนึ่งย้อนสอนเข้ามาพอดี
เนี่ยมีให้เล่นกับเพื่อนสนุก
จังหวะนั้นเลยชนประสานงากันนะครับ
ไหนไปตรงไหน
ทีนี้คนเห็นเหตุการณ์เขาบอกเขาเห็นภาพชัดเจนมากเลยนะฮะจังหวะที่ชนกันต่อหน้าต่อตาแบบประสานงาแบบนี้เราไปฟังดูครับ
เฮ้ย
เห็นเขาย้อนกันมารถชนพอดีเลย ตรงเห็นต่อหน้าเลยครับ
ที่ย้อนกันคือมาแข่งกันใช่ไหม
ไม่รู้ว่าเขาทำอะไรผมเห็นเขาย้อนกำลังกลับครับแล้ว
กี่คัน
ประมาณสองคันสามคันแล้วก็มีคันหนึ่ง
เดินไปไหน ระหว่างเพื่อนลงไปใต้ดินแล้วก็อยู่ข้างบนก่อนนะครับ
ขึ้นมาแล้วก็ชน คืนนี้น้องผม
บ้านอยู่ไหนครับคนตาย
อยู่ซอยเดียวกันเนี่ยคนเนี้ยเดินมาดู
เนี่ยเห็นคนรู้จักคนใกล้ชิดตายกันต่อหน้าต่อตาแบบนี้ในจุดเกิดเหตุยังมีมอเตอร์ไซค์จอดดูกันนะคุณผู้ชมเต็มไปหมดเลย
เออ
กลุ่มวัยรุ่นนะมีมอเตอร์ไซค์กว่า20 คัน จอดดูนะครับนี่คือมาแข่งกันตอนกลางคืนแบบนี้นะครับ และคนในพื้นที่บอกเลยนี่คือจุดที่แข่งกันประจำเลยนะฮะ
เอาขึ้นไปข้างบนดีกว่า
มาประลองความเร็วกันแบบนี้
เอา
ทางเจ้าหน้าที่ของตำรวจทางหลวง2กองกำกับการ8เนี่ยต้องเรียกกลุ่มเพื่อนกองเชียร์ต่างๆรวมถึงคนที่ขึ้นไปแข่งกันด้วยเนี่ยมาสอบสวนเพิ่มเติม
ขึ้นข้างบนเราไม่รู้คุณทำไมนะ เยสวิน เยสวินเยสวิน
ไม่รู้จะแก้ยังไงนะขนาดเขามีความผิดเอาโทษคุณพ่อคุณแม่แล้วเข้าใจว่าพ่อแม่เองก็ไม่อยากให้ลูกออกมาทำแบบนี้
เยสวิน
ค่ะ
มันอันตรายไง
ใช
นะครับเวลาไปแว้นไปอะไรแบบนี้ก็
่
7 26
เวลาเกิดเหตุทีก็ได้แต่เอามาฝาก
25
อืม
มาเตือนใจกันแบบนี้
แล้วดูแม่สิ มาเห็นลูกแบบนี้เลือดโชกท่วมตัวเรียกชื่อลูกหวัง
18 17
เป็นไงล่ะ
ว่าลูกจะฟื้นคืนมา
คือมันแปลกอย่างนึงไม่ใช่
เลี้ยงลูกยังไง
วัยรุ่นเขารู้สึกตัวเองเป็นผู้ใหญ่
ต้องมาถามนิติการ
ค่ะ
โลกทั้งใบ
สิ
เออ
เขาอยู่ในมือ
ใช่ไหม
เออ
เหมือนเคยผ่านมาแล้วนะตาม
เลี้ยงลูกภาษาเหี้ยอะไรปล่อยลูกเร็วทำอย่างงี้วะ
ถ้ามองจากมุมผู้ใหญ่จริงๆมอง ว่าสิ่งที่เขารู้สึกเป็นผู้ใหญ่อะแต่พฤติกรรมเขามันเหมือนเด็ก
เนี้ย เออ เดี๋ยวระหว่างกูรอผีไอ้เหี้ยกูต้องหนีเข้ามาก่อนป้ากูกลัวผีมากเลยกูเล่นเกมเนี่ย
เขายังคิดไม่ได้ เสียใจด้วยนะฮะ อยากจะเอาเรื่องนี้เป็นบทเรียนมาฝากกันไว้ครับ
ฝากผู้ปกครองดูแลอย่างใกล้ชิดจริงๆนะคะ
แม่งมันอยู่ข้างบนอยู่วะเนี่ย
ส่วนอีกเรื่องหนึ่งคุณผู้ชมช็อกค่ะที่โคราชมีสาวเจ้าของร้านเสริมสวยพาน้องแมวไปฉี่จูงไปฉี่สักพักหนึ่งเดินไปพงหญ้าตกกระจายเจอศพของผู้หญิงคนหนึ่งนะคะนอนตายอยู่ พอไปเปิดกล้องวงจรปิดเห็นวินาทีชีวิตของเขาเป็นนาทีสุดท้ายก่อนที่เขาตายค่ะ นี่ค่ะคุณผู้ชมนี่คือผู้เสียชีวิตนะคะ เขาก็เดินเนี่ยเดินเดินเซเซแล้วคุณผู้ชมดูสะพายเป้นะแล้วเหมือนที่มือถือขวดอะไรด้วยถอดเป้ก่อนค่ะ
ครับ
แล้วก็วางลงบนพงหญ้าตรงนี้แหละวงจรปิดจับภาพได้ชัดเจนทุกพฤติกรรม
เอา
เนี่ยแล้วก็ก้าวๆเหมือนงงๆเงินๆนะ เดินดูไม่ค่อยถนัดอะ แล้วดูไปเรื่อยๆคุณผู้ชมจังหวะนี้ค่ะ
ครับ
จู่ๆเดินไปเรื่อยๆแล้วนี่พงหญ้าท่ามกลางอากาศที่ร้อนจัด
อุ้ย
หัวขมำทิ่มปักลงไปอะค่ะ
โอ้
แบบนี้ แกถือขวดน้ำอยู่หนึ่งขวดนะคะวางกระเป๋าอย่างที่เห็นเลยหัวทิ่มไปกับพื้นกล้องวงจรปิดจับภาพได้ช่วงวันนี้ค่ะ3 พฤษภาคม 9:05 น.คนที่มาเจอศพของสาวใหญ่รายนี้ยังอยู่ในอาการช็อกค่ะ ก็คือสาวเจ้าของร้านเสริมสวยที่อยู่จุดใกล้ที่เกิดเหตุเธอพาแมวมาฉี่แล้วก็เจอศพรีบยกหูหาโทรศัพท์นะคะแจ้งเจ้าหน้าที่ตำรวจสภ.เมืองนครราชสีมาและกู้ภัยมาตรวจสอบจุดนี้คือหลังวัดโพ ในป่า อยู่ที่ตำบล ในเมืองอำเภอเมืองจังหวัดนครราชสีมา
ผีเข้ามา
คุณเก่งนะคะเพื่อนไปเจอกับผู้ภัยบอกว่า
ผีเข้ามา
ค่ะ แมวรายนี้
โอ้โห ล่อไปมันไม่ได้นะ
ลูกชาย
เฮ้ยมันขึ้นไปข้างบนดิ
ซึ่งเป็นพี่ลูกชายของพี่คนข้างบ้านนะคะให้มาดูหน่อยเจอเท้าใครก็ไม่รู้ตุ๊กตาหรือเปล่าพอพากันมาดูช็อกค่ะกลายเป็นศพของผู้หญิงคนหนึ่งไม่คิดว่าจะมีคนมานอนตายอยู่ข้างบ้านตัวเอง
ก็
พี่ก็เลยว่าเอ้าก็เป็นอะไรเลยถาม แล้วก็นางก็มองไปฝั่งนู้นก็เลยมองแล้วก็เห็นปลายเท้า
อืม
ก็เลยไม่กล้าเข้าไปแต่ก็สงสัยว่าเป็นตุ๊กตาพลาสติกไหม
อ๋อ
หมายถึงปลายเท้าตุ๊กตา
แล้วได้เดินเข้าไปดูไหมครับ
ไม่ได้เดินเข้าไปดู
เห็นตอนแรกก็
ทีนี้ก็เลยลูกของพี่เขาอ่ะลูกชายพี่เขาเป็นผู้ชายเนาะก็เลยบอกน้องว่านายเข้าไปดูให้เด้อ
เออ
คนหรือว่าตุ๊กตาพลาสติก น้องก็เลยเดินขึ้นดูเขาก็บอกว่าคนพี่
อืมตอนนั้นพี่ตกใจไหม
ตกใจดี
แล้วเคยเห็นหน้าเขาไหมครับ
อืมไม่เคยเห็นน่ะ
มันเป็นจุดที่ไม่น่าเข้าไปอ่ะ
ใช่
มันไม่ใช่ทางเดินโดยปกติใช่ไหม
มันเป็นป่า
เป็นป่าหรืออยู่นอกรั้ว
ใช่
ถูกไหมฮะเข้าไปทำไม
ไม่
ถามว่าเข้าไปทำอะไร ล่าสุดเจ้าหน้าที่คาดว่าเป็นไปได้ไหมเข้ามาอุจจาระ
อ๋อ
เดินเข้ามาอุจจาระค่ะ
อ๋อ
แล้วก็ทราบชื่อแล้วนะคะ ผู้เสียชีวิตคือนางสาวชนศรีอมพรอายุ 47 ปีค่ะ
ครับ
ไม่พบร่องรอยการต่อสู้ วงจรปิดก็ชัดเจนนะคะ คงเป็นเพราะอากาศร้อนจัดแล้วเธอเกิดวูบอะค่ะ
อ๋อเป็นไปได้นะอากาศร้อนแต่ต้องรอผลชันสูตรนะไม่รู้ว่าในร่างกายมีสารอะไรหรือเปล่า
อืม ค่ะ
นะฮะเหมือนกับคนขับรถตู้คันนี้ในร่างกายพบสารแปลกๆเป็นไปได้ไหมดื่มเบียร์แค่ขวดเดียว ไม่รู้เรื่องเลย
อืม
มึนแบบไม่รู้เนื้อรู้ตัว
ขนาดนั้นมั้งเบียร์
เบียร์ขวดเดียวนะ จนโดนเปิดทรัพย์ทีนี้ก็เลยต้องตามหานะฮะผู้หญิงเสื้อเหลืองซึ่งเป็นผู้ต้องสงสัยว่าเธอ
44 43 42
มอมหรือเปล่า
อืม
หยอดยาอะไรเข้าไหมเขาไปตรวจร่างกายไปเจอสารที่เป็นอันตรายเป็นพิษในร่างกายคนขับรถด้วย
ค่ะ
นี่แหละครับมารยาหญิงหลายร้อยเล่มเกวียนทำไมถึงตกเป็นเหยื่อแบบนี้เดี๋ยวไล่เรียงกันไปมีความคืบหน้าเรื่องนี้ไปดูภาพวงจรปิดกันสักหน่อยนะฮะ เนี่ยฮะมาละนี่มาขึ้นรถตู้คันนี้
อืม ค่ะ
เป็นผู้หญิงคนผิวขาวนะฮะคนขับรถตู้บอกหน้าตาดีด้วย
อืม
นะก็ดูดีแหละ รถตู้คันนี้เป็นสายสระบุรีกระบุรี วัยน่าจะประมาณ50ได้แล้วนะ
ค่ะ
โดยประมาณก็เห็นคนขับรถ นี่กางเกงขาสั้นเสื้อสีเหลืองสวมแว่นตาดำนะฮะสะพายกระเป๋าสีเหลือง คนขับรถตู้ชื่อคุณสิงห์ คุณสิงห์บอกว่าขณะเกิดเหตุผู้เสียชีวิตที่โอ้โห
เฮ้ย
โอ้โห ทีนี้เกิดอะไรขึ้น 28 นาฬิกา ผู้หญิงคนนี้ก็มานั่งเบาะสระบุรี เพื่อจะมุ่งหน้านะตามเส้นทางมุ่งหน้าลงเรืออรัญประเทศ ไปถึงบริเวณบ้านดงงูก็ในพื้นที่อรัญประเทศแล้วทุกคนที่เป็นผู้โดยสารลงหมดแล้วนะครับเหลือแต่คุณผู้หญิงคนนี้คนเดียวนั่งอยู่เบาะหลังสุด ไม่ลง มาจอดไม่ลงนะหลังจากเหลือสองคนกับพี่สิงห์คนขับนะฮะผู้หญิงก็มาขอนั่งเบาะข้างๆเขาหน่อยเอาละฮะทีนี้เหตุการณ์มันก็เริ่มขึ้นด้วยการตีสนิทครับ
อืม
คุยโน่นคุยนี่บางทีหนุ่มๆนะเจอไม่ใช่หนุ่มๆหรอกผู้ชายเจอสาวๆมาคุยด้วยก็
ค่ะ
หัวใจก็นิดนึง
อ๋อนิดนะ
นิดนึงนะฮะเธอก็ชวนคุย
ค่ะ
แล้วก็ยังชวนคนขับรถให้คนนี้ไปเที่ยวด้วยกันไหมพี่ ไปเฟสภาษากัมพูชา
ค่ะ
เขาบอกว่าผมลืมเอาหนังสือเดินทางมา
อื
เอาไงดีชวนพี่สินไปดื่มเบียร์กันที่แวะร้านอาหารแต่ดื่มเบียร์
โอ้โห
ระหว่างนั้นก็จอดแวะซื้อเบียร์ร้านริมถนนครับแล้วก็ซื้อเบียร์กันไป2 ขวดนี่มีภาพให้ดูหมดนะครับ ในคลิปเนี่ยมีพลเมืองดีถ่ายไม่ได้คุณผู้ชมลองดูนะครับขณะที่ทั้งคู่นั่งดื่มเบียร์กันที่ร้านอาหารตามสั่ง
โอ้โห
ร้านนี้อยู่บริเวณหลังตลาดเดชไทยตรงข้ามตลาดโรงเกลือนั่นแหละครับ แต่ประเด็นคือ คุณสินเดี๋ยวสังเกตดูดีๆนะคุณสินเนี่ยมีอาการเบลอมึนลิ้นแข็ง
อืม
คือเบียร์ขวดเดียวไม่ได้ทำให้เป็นแบบนี้
ไม่น่าใช่เออ
นะใครเคยดื่มเนี่ยจะรู้
ค่ะ
เจ้าของร้านเขารีบพาไปส่งโรงพยาบาล
เดี๋ยวคุณนายจัดการ
เดี๋ยวพาไปดูที่ภาพบันทึกอาการพี่สินหน่อยฮะ
พ่อ จัด โอเค
ค่ะ
พี่ไปโรงโรงพยาบาลไหม ไปไหม เดี๋ยว
พี่ไปโรงโรงพยาบาลไหม ไปไหม เดี๋ยว โอ้นี่มีนี่เป็นหลักฐานชัดเลยนะฮะ
ค่ะ
ที่เจ้าของร้านเนี่ยเขาถ่ายเอาไว้ได้จังหวะที่พยุงร่างพี่สินขึ้นรถจะไปโรงพยาบาลตามลำพังนี่ครับ
ค่ะ
แล้วที่ได้ยินเสียงพูดใช่ไหมคุณเจี๊ยบ
เออ
อ๋อ
พูดเสียงแข็ง
ลิ้นแข็ง
ค่ะ
คือลิ้นแข็งมันไม่ใช่เบียร์ฮะ
อืม
กินเบียร์ไปบางทีลิ้นแข็งแหมยิ่งแบบกำลังยังไม่ได้เมากึ่ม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 อย่างเงี้ยพูดนะเขาพูดแบบนี้นะแต่นี่คือลิ้นแข็งพูดไม่รู้เรื่อง เจ้าตัวเนี่ยนะครับ เดินมีภาพเลยเดินออกมาจากร้านอาหารจะเห็นภาพตอนแรกนั่งดื่มเบียร์กับสาวใหญ่คนนี้
ค่ะ
เหมือนกับคุณสินเนี่ยพยายามจะเดินมาที่รถแต่เรี่ยวแรงก็ไม่มี นะฮะจนกระทั่งฟุบล้มลงไปข้างรถเจ้าของร้านเขาเลยไปช่วยพาส่งโรงพยาบาลนะครับ นี่เดี๋ยวพาไปดูนี่สภาพไปถึงโรงพยาบาลแล้วฮะพี่สินคนนี้ปรากฏคุณหมอตรวจร่างกายไปเจอไอ้นี่สารพิษรุนแรงอยู่ในกระเพาะอาหาร ต้องล้างท้องเลยนะครับ
ค่ะ
ล่าสุดตรวจสอบไปอาการพี่สินปลอดภัยแต่ยังคงต้องพักฟื้นเพราะยังอ่อนเพลีย
ค่ะ
ทีนี้ คุณสินให้ข้อมูลเบื้องต้นกับทีมข่าวแกก็เล่าให้ฟังฮะบอกเฮ้ยผมกินเบียร์ไปขวดเดียวนี่ดูสภาพดิทิ่มปีเลย
ค่ะ เออ
มึนมากเลยตอนนั้นผมแข็งมากจริงๆรู้แล้วครับรู้ตัวตั้งแต่ตอนนั้นเลยว่าถูกวางยาแน่ๆแต่
อืม
ผมไม่มีเรี่ยวมีแรง
ค่ะ
ขัดขืนอะไรก็ไม่ได้แกบอกที่ที่รถก่อนจะฟุบลงไปนี่คือเฮือกสุดท้ายแล้วเฮือกสุดท้ายที่แบบรวมพลังได้อะครับ หลังจากนั้นฟื้นขึ้นมาอยู่โรงพยาบาลทรัพย์สินหายหมดเลยครับมีอะไรบ้างคุณผู้ชมไปดูหน่อยทรัพย์สินที่พี่สินบอกหายไป สร้อยคอทองคำ หนัก3 บาทตอนนี้บาทละเท่าไหร่คุณเจี๊ยบ40,000 กว่า
ใช่ค่ะ
นี่คือแสนกว่าบาทแล้วนะเส้นหนึ่ง
เออ
ว้าวตอนนี้
มีพระเลี่ยมทองอีก3
กูหาทางออกก่อน
องค์ แล้วก็ยังมีแหวนทองคำ2
ผีจะมาอีกเปล่าเนาะ
สลึงอีก2 วง
ค่ะ
นะฮะ
ไม่เอาตัวนี้ก่อน
แล้วก็ยังมีสร้อยข้อมืออีกเป็นเหล็กข้อมือแบบเนี้ย โรงพยาบาล รวมถึงเงินสดอีก 18,700 เยอะมาก
ตาโจรไง
โอ้โห ไม่ช้าจัง
รวมๆแล้ว 200,000 กว่า
ค่ะ
โอ้โหนี่นะฮะอันตรายนะฮะนี่นะฮะก็เลยไปแจ้งความที่สภ.คลองลึกเอาไว้
ใช่ค่ะทีนี้ทีมข่าวช่อง 8 ของเรานะคะคุณผู้ชมเราติดตามเบาะแสของสาวใหญ่เสื้อเหลืองคนนี้แหละเราย้อนกลับไปที่ร้านของตามสั่งอีกครั้งหนึ่งหลังตลาดเด็กไทยนะคะเป็นจุดสุดท้ายที่ลุงสิงห์ผู้เสียหายแกมานั่งดื่มเบียร์กับสาวผู้ต้องหาเนี่ยแหละค่ะเราก็ได้คุยกับในรินเป็นเจ้าของร้านเป็นคนที่ช่วยเหลือนำตัวลุงรินส่งโรงพยาบาลบอกว่าในสิงห์กับหญิงเสื้อเหลืองเนี่ยเข้ามาในร้านช่วงประมาณ 3 ทุ่มกว่าสั่งเบียร์มา2
ครับ
ขวดตอนนั้นก็ไม่ได้คิดอะไรเพราะทั้งคู่ไม่ได้มีอะไรผิดปกติเห็นท่าทางสนิทสนมนึกว่าเป็นผัวเมียกันด้วยซ้ำแต่จู่ๆฝ่ายชายคือในสิงห์ค่ะ ก็เหมือนคนเมามากทั้งที่เพิ่งกินเบียร์ไปได้ไม่เท่าไหร่ท่าทางก็หัวเราะเข้าไปเดินโซซัสโซเซที่ร้านเหล้าเลยรีบเข้าไปช่วยเหลือตอนนั้นเข้าไปโรงพยาบาลลุงสิงห์ก็อือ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 เสียงออกจากลำคอได้แค่นี้ค่ะก่อนจะรู้ตอนหลังว่าอ้าวถูกมอมยาเรียกทรัพย์ ทีนี้ทีมข่าวเราก็ติดตามความคืบหน้าในคดีนี้เลยนะคะโดย
เพื่อนยังไม่มาเลยเพื่อนอยู่ข้างเลย
ข่าวเนี่ย พันตำรวจโท
ออกไปนะ
ศรีเมืองชัยวิสนท่านบอกว่าจากการสอบสวนเบื้องต้นพบหลักฐานว่าหญิงสาวรายนี้น่าจะเคยก่อเหตุในลักษณะนี้
อ๋อ
เลือกเหยื่อที่อายุเยอะ
แสดงว่าเคยมีผู้เสียหายแล้ว
ๆใช่ทรัพย์สินใส่ทองติดตัวแบบนี้แล้วมาตีสนิท
แล้วตามเข้าใจ
ใช่
แล้วก็เลยใช้มารยาหญิงเข้ามาตีสนิทออดอ้อนออซ้อ
ใช่ไง
จนฝ่ายชายหลงไหลได้ปลื้มกันไปด้วยนะครับล่าสุดทีมข่าวเราตรวจสอบไปช่วงเมื่อสักครู่นี้เองคุณผู้ชม
ค่ะ
บอกเจ้าหน้าที่ได้ข้อมูลเพิ่มเติม บอกหญิงคนนี้นะฮะมีภูมิลำเนาอยู่ที่สมุทรปราการ
อ๋อ
นี่นะครับแล้วตอนนี้กำลังขออนุมัติออกหมายจับนะฮะ นี่ตอนนี้กำลังเร่งหาตัวอยู่ไม่รู้ว่ามีใครเคยตกเป็นเหยื่ออย่างน้อยก็ลองเนี่ยฮะตามข้อมูลด้านหน้าเนี่ยฮะแจ้งไปที่สภ.คลองลึกได้หมายเลขโทรศัพท์ตามหน้าจอคุณผู้ชมนี่เลยครับ
ค่ะ คุณผู้ชมคะเวลารักๆใคร่ๆรักๆเลิกๆวันยุวัยรุ่นเนี้ยถ้าเลิกกันจบแล้วมันก็คือจบแต่
ครับ
ในวันเลิกแล้วกลายเป็นวันตายด้วยนะอันนี้น่าเห็นใจเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นกับผู้ชายคนหนึ่งค่ะกำลังจะไปขอโทรศัพท์มือถือคืนจากแฟนสาวแล้วนัดกันขอคืนในวันที่จะเลิกราพอดิบพอดีฝ่ายชายเลยชวนไปเป็นเพื่อนหน่อยสุดท้ายยังไม่ทันจอดรถเลยผู้ชายที่มากับผู้หญิง
ครับ อืม อืม
ยิงเข้าสุดท้ายเขาเสียชีวิตนะคะ
ครับ
คุณผู้ชมเหตุการณ์นี้นะคะตำรวจสภ.คลองหลวงตรวจสอบค่ะผู้ที่ถูกยิงก็คือนายธีรวุฒิคงพาทองอายุ 33 ปีมีบาดแผลด้วยนะคะถูกแทงด้วยมีดเข้าที่ชายโครงด้านหลังท้อง1แผลเป็นแผลลึก
เพื่อนกูยังไม่ขึ้นมาเลย Go go
นะคะและก็นอนคว่ำหน้าอยู่ที่
เราอยู่ในห้องนอน
ริมคลองใต้สะพานถนนกาญจนาภิเษกหมายเลข
ห้องครัว ห้องเล่นเปียโนห้องคฤหาสน์
9ที่อำเภอคลองหลวงจังหวัดปทุมธานี
ห้องก่อนตรงนี้อีก
แม่ คุณผู้ชมคะ หลังจากถูกวัยรุ่นที่ไม่รู้จักกันใช้มีดโกนยิงใช้มีดแทงนะคะเสียชีวิตเมื่อตอน 01:40 นาทีที่ผ่านมาเพื่อนผู้ตาย ที่ก็ขี่มอเตอร์ไซค์จากบางปะอินอยุธยาไปขอมือถือคืนจากแฟนสาวด้วยความเกรงใจนะคะ ซึ่งนัดกันมาเพื่อที่จะเลิกรากันไม่
อาวีเนี่ยเรากระสือ
ตรงจุดเกิดเหตุพอดีทีนี้เห็นวัยรุ่นจอดรถนะคะเลยกลุ่มวัยรุ่นที่มากับ
กระสือไฟ
ประมาณ 10 คนโชกหน้าโชกตาวิ่งปรีเข้ามาทำร้ายผู้ชายทั้งสองคนเลยค่ะโชคดีที่เขารู้จักหนึ่งในนั้นชื่อว่าโต๊ะ ก็ผมเอง สองก็เลยไม่ได้
กระสือไฟ
ถูกล้อมแล้วก็พาตัวไป แต่ทำให้ไม่เห็นกันว่า ผู้ตายโดนแทงนะคะหลังจากนั้นกลุ่มผู้ก่อเหตุพอแทงเสร็จปั๊บหนีไปเลยค่ะทิ้งไว้ที่ตอนนี้การถูกยิงไป
มาจากสนามผู้หญิงครับ แล้วมาผมเลยจะมาเล่นผมกัน แล้วผมไม่รู้จักกับคนก่อเหตุคนหนึ่งเลยทักไปว่านี่
มาเลยมาแล้วมาแล้วมาแล้ว
เลยวิ่งตามพี่
เย้จบแล้วเพื่อนมาแล้ว
ผมก็เลย
เดี๋ยวจบเพียงเท่านี้ค่ะบ๊ายบาย
ป้อมน้ำแล้ว